私あなたはあなたจริงๆ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาสุ่มไปเลย
เปิดดิ
เก็บไม้มันเปิดยังไงอะ
กดเจกดเจเหมือนนั่นเลย
ปิ้ว โอแสงธรรมดาว่ะจบแล้ว
โง่
ปอนดูไลฟ์เพื่อนปอนดูไลฟ์เอ้ยเฮียหน้ากูนี่หว่า
โอเค อ้าว
ดูนะดูนะกูจะสุ่มต่อนะเพื่อน
เอาไปไหนต่อ
ปอน สุ่มต่อไหม
กูดูแล้วกูดูแล้ว
อันนี้อันเดียวนะสุ่มแบบรอบเดียวนะสี่รอบ ดูดิจะได้ของทองไหมอยากได้ตัวทองมากเลย
เยสได้เกมชิดอิมแพกว่ะ เฮ้ยฮานุ
น่าอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
รอบนึงขอทองขอทองห้าดาวห้าดาว
ทองแสงไอ้เหี้ย
อ๋อ
เนี่ยสุดท้ายเนี่ย5 ดาวบอกเลย
<laughs> จริงอ่ะเดี๋ยวจริงอ่ะ
เฮียได้คูเซียเมื่อกี้ กิน
5 ดาวแล้วล่ะจังหวะนี้
ถ้ามึงลำบากไหม
จังหวะนี้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเอาเล่นสุดเล่นสุด
ในสุดในสุดก็ไปเลยห้าดาวห้าดาว
แหมแหม เรื่อเรื่อเรื่อ
แต่ว่า
ห้าดาว
ไหนทองวะ
อ่ะลองเอาเบโดบ้างเอาลองเอาเบโดบ้างลองเอาเบโดบ้าง
เรื่อเรื่อเรื่อ
ห้าดาวจังหวะนี้ห้าดาวต้องมา โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่ง
ปรบมือปรบมือ
แปะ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 
เฮ้ยยังไปร้านค้าได้อยู่ยังไปร้านค้าได้อยู่
ลอง ฉลอง
ปาก
เซฟวันเฉลย
มึงจะไปลองเหรอ
ลองพักดีวิจิตร
ดูนะเพื่อนดูนะเพื่อน ส่งต่อนะเพื่อน
ชมเลยเพื่อน
แลกเปลี่ยนมาแล้วนี่มาแล้วลูกแก้วของเรา
แค่เยติมาสองตัว
เฮ้ย ปอนคิดว่ากูจะทำสำเร็จไหมเพื่อน สมมติธรรมดาไปเลย ห้าดาวห้าดาวต้องมา
กลับไหมวะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าดาวไอ้บอลห้าดาวไอ้บอล
เป็นไง เป็นไง 5 ดาวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดีลุก
ดิเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย คุ้มแล้วกูคุ้มแล้วอีกรอบนึงอีกรอบนึง5
เฮีย ดีลุก
ดาวโคตรพีค
ไอ้สัสรุนเลน รุนเลนแล้วแม่งโคตรดี
อ่า
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ขนาดเลย
ทำไมช่วงนี้มันคนมันได้ดีลุกเยอะจังวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูที่รู้กูดีใจที่รู้กูดีใจ
กูไม่ก็ได้ไอ้เหี้ยดีลุก
จะไปไหนเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
ไอ้ได้ธาตุไฟเจ๋งๆมาเล่นแล้วเพื่อน
เดี๋ยวจะไปไหน
เชี่ยดีลุก
เอ้ยได้ธาตุไฟเจ๋งๆมาแล้วไอ้สัสว้าดีใจดีใจ
ไม่รู้ไปไหนอะแต่อยากตายตอนนี้
ทำไมอะเห็นไอ้อาร์ตได้ดูอ่ะ
จะกลับไปฐานอะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้ตัวมาแล้ว
ไปดูดิไปบาริตี้ดิตาต่ออ่ะ
ทำไมเหมือนผู้ชายจังวะเอ้ยไอ้ปอนทำไมเหมือนผู้ชาย
เหี้ยแล้วใครเป็นตัวปืนเยอะแยะไอ้เหี้ยไม่หายาก
ทำไม มันเหมือนผู้หญิงจังวะปอนมันเหมือนผู้หญิงจังวะ
โหน่ารำคาญ
เนี่ยเหมือนผู้หญิงอะ
ผมยาวไงผมยาว
เออเหมือนผู้หญิงอะเขาดีไซน์ตัวละครตัวผู้ชายไม่เป็นอะ
โง่ด้วย ชอบหน้าเหมือน มากเลยโคตรเท่
หาเลย
ไม่ได้ปรับไอ้รายละเอียดภาพสูงอะมันเลยค่อนข้างภาพแตกไปนิดนึง
ได้
อุ้ยดีเล็ก
ฟังกูจะตายบอล
อีโคตรแจ่มเลยเหี้ยไป